สวัสดีจ้าทุกคน ฉันเดาฉัน วันนี้ฉันจะทำให้ทุกคนแข็ง อะไรแข็งเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงตัวแข็งนะจ๊ะ แต่ ฉันอยากจะต่อสู้ละ เข้าเกมกันเลยดีกว่า <laughs> ลาลา โอ้ วอร์มเสียงนะจ๊ะ <laughs> มาเล่นกันดีกว่านะคะทุกคน อันดับแรกก็ออกสมุดเวทและต่อไปคือรองเท้า ก็อย่างฉันก็ต้องมีรองเท้าส้นสูงสวยๆอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ฉันจะต้องเจอ นางควิกซี่ <laughs> จะไม่กลัวหรอกอย่า <laughs> ที่คิดไปอ๋อ เจ็บอยู่นะนางคิกซี่ใหญ่คนใจร้าย <laughs> อ่ะโอ๊ย ฉันเริ่มจากอารมณ์เสียแล้วนะ เฮ้ย มาช่วย เธอหนึ่งนี่นะ อ้าว คิกซี่ทำเป็นอะไรกับฉันนะ โอ๊ยทำไมฉันยังโดนอยู่เหรอ จะบ้าตายน่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เธอจะมาทำร้ายใบไล่หรือย่างแบบฟ้าทีมฉันไม่ได้ อือแช่แค่ไม่โดนแต่โดนคีบก็ยังดีอือตายซะ อย่ามาทำร้ายคีบโอ้ เจ็บโอ้โอ้โอ้คนนี้โอ้โอเคโอ้บัต ไม่ใช่บัตเตอร์ไฟโอ้ยเออ อย่างนี้พื้นที่สปอร์ตละ อุ๊ย มันไม่เหยื่อแช่แข็งซะ ตายซะนางคิกซี่นี่แน่ น่าสมเพช ตีป้อมกันโอ้โอ้ฉันขอตีด้วยสิฉันขอตีด้วย ฉันดีใจ ลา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  ตีป้อมกันดีกว่านะทุกคนลาลาอู้แกฉันขอตีด้วยสิ ฉันไม่ได้คิวเหรออืมอย่างน้อยก็ได้ assist นะ โอ้ยแต่ป้อมก็ตีเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ อุ๊ยขอตีด้วย ไปละบ๊ายบาย ลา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  โอ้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 ทอฟฟิกเข้ามาโอ้โอ้แต่โอ้โอ้ฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่อยากตายฉันจะโอ้โอ้เออ โอ้ <laughs> บ๊ายบาย ฉันมาเคลียร์คลิปให้ เล่น ลองจะได้เดินเบไปที่ป้องกัน แล้วโอ้มีเพื่อนตาย ไม่เป็นไร มาดันเด็กนี้ต่อ ลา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  เคลียร์คลิปให้เดินละลองฉันไปดีกว่ารู้สึกว่าฉันจะโดนเล็ง มาช่วยดีกว่านะอุ๊ยอุ๊ยระวังเคนนะฉันมาช่วยแล้วนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ่าเอออู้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 ข้างหลังอู้อู้มีเคนแถวนี้อีกอู้อู้อย่าทำร้ายเพื่อนเราอื้ออื้ออ่า ฉันยังรอดฉันยังรอดแต่แกจะต้องตาย ใจเคน แกจะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรข้างหลังอะไรเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเฮ้ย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 อย่าอย่า อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ข้างหน้าข้างหลัง มีนะโอ๊ยโอ๊ยว้าอู้อ่ะโอ้โอ้ยเจ็บไม่ไปแล้วไม่โอ้แกล้างเลยเหรอแกจะล้างเลยเธอที่เอา ฉันโอเคเออเออสวยจังเออเออนี่แหละเออดูสวยมากขอยิงฟรีนะเออเออโอ้ไม่ไม่เป็นไม่ได้หรออืมไม่เป็นไร เราเอาคนอื่นต่อก็ได้ เราทำได้ใช่ไหม แก ใช่ไหม <laughs> ช่างมันเราเอาสนิทดีกว่าฉันแม่แล้วจ้าใหญ่สนิทแกโดนลุมแกต้องตายอื้อ โอ้แจสวยจังเลยเรา <laughs> นี่แน่อ้าว I am the winner <laughs> To lost love ฉันต้องฆ่าเขาสิทำไมฉันตาย เออโอเคเออว้าวเออเออ เออโอ้จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะจะตายหรือไม่ จะตายหรือเปล่าเอ้า เพื่อนหาย ติดอยู่ใน ช่วงโอ๊ยโอ้ ฉันยังรอด <laughs> ฉันรอด ดีใจจังเลย ฉันต้องจำโอ้ว้าว ไม่จ นอีกแล้ว โอ้ข้างหลังมาโอ้ฉันสวยมาก โอ้เคนเคนอยู่ไหนเคนอย่าโอ้ เอ้าหายไปไหนแล้วอู้เอาเราไปป้อมตีฉันโอ๊ยโอ๊ยเจ็บด้วย โอ้ว้าวเพื่อนจะฆ่าไม่ให้ได้นะเออ เออ ไม่มีอะไร ฉันยังปกติดี เต้าฉันโอเคทุกอย่างโอเค แต่ฝั่งตรงข้ามต้องไม่โอเค เออโอ้โอ้จะอ้าวโอ้โอ้แกดึงฝั่งตรงข้ามมาฆ่ามันเนอะฆ่าทีมเรา เออตอนนี้น่าสนใจเอาโอ้ โอ้เจ็บจี๊ดแต่ฉันจะดันเว็บต่อจากฉันไม่สน ตีขี้อู้อู้อู้โอ้โอ้ ว่าฉันไปช่วยนะฉันกำลังไปช่วยฉันมาช่วยแล้วเออนี่แหละโอ้โอ้ทำได้ไหมจะเออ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  Oh, it's me, I win. You lost. <laughs> Oh, I'm a bad bitch. I'm a, I'm a bad bitch. That's right. <laughs> เรามาจบเกมนี้กันดีกว่านะคะทุกคนฝั่งตรงข้ามก็ตายฮาแต่ฝั่งเราเหลือตั้งสี่คนมี ขอใหม่แถมโอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้ว้ายสวยมาก <coughs> เออ ฉันแอบแบบเดียวก็ชนะแล้วเหรอ <laughs> ดีใจที่วันนี้ทำให้ทุกคนแข่งได้
อะไรแข่งเหรอ
เออ <laughs> ก็เหมือนเดิม